สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะไปล่าตู้คีบดาบพิฆาตอสูรไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวันนี้เราจะคีบได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีคีบนะ แล้วก็กลโกงของเครื่องนะคะมันเป็นยังไงนะ ไปเดี๋ยวจะหามาคุยเดี๋ยวพาไปดูว่ามืออาชีพว่าทำกันยังไง ไปค่ะ อันนี้เป็นไง
พอได้อยู่
ดีกว่าไหม
ดีกว่าแต่ว่า ต้องดูว่าขามันมันเอียงขามันเอียงมันก็จะเหวี่ยงเยอะหน่อย
เราต้องไปทางทลายของมันให้หมดก่อนใช่ไหม
ให้มันเป็นชั้น
ใช่ มันต้องให้มันนอนลงเนาะ
เหวี่ยงไม่ร่วงนะ ขาตรงนี้มันเอียงไงตรงเนี้ย
เออ อ๋อ
อะไรมั้ง เดี๋ยวจะหัน เดี๋ยวเอาข้างหลังให้มันชนอันนี้ เดี๋ยวเอาตัวนี้เอานะ
โอ้ เอา เอาเอาออกมาออกมาออกมา หนึ่ง หนึ่ง สอง ไม่รู้เลย นะยืนสิ เย้ เก่งจังเลย นี่คือที่เราจับได้กันมาเมื่อกี้นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะ มา เรามาแกะ อุซุยก่อนนะคะ นี่คืออุซุยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ฐาน หัวเธออยู่ไหน หัวฉันอยู่นี่ อ่ะ ใส่ลงไป โอ้ย นี่ อันนี้คือใส่ข้างหลัง อ่า นี่คืออุซุยนะคะ ที่เราได้มาเมื่อกี้นี้ ตาดา เพื่อนๆชอบไหมเอ่ย ถ้าใครอยากได้นะ คอมเมนต์ด้านล่างนะ อยากได้ อันนี้เราไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ Snow Leopard เขาเธอคือใครอ่ะ ฉันไม่รู้จักเธอ เขาชื่ออะไรอ่ะ ใครรู้บอกชื่อเขาด้วย โอ้ย โอ้ นี่เธอดูดีจังเลยอ่ะ เธอดูสวยนะว่าไป เข้ามาพร้อมฐาน แล้วก็อะไรเอ่ย ไม้เท้าเหรอ เธอเป็นแรปเปิดเหรอ แต่ฉันว่าเธอเหมือนแมวมากกว่านะ เออ มันเขียนว่าอะไรอ่ะ นี่ มีลายสักด้วย เอิร์ธ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ย เธอน่ากลัว อ่ะ ใครอยากได้ตัวนี้นะคะ อ่ะ พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ เราไม่สามารถจะเก็บมันไว้กับเราได้นะคะ เราไม่ชอบมัน นี่ สองตัวนี้ใครอยากได้นะ พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ มีสองรางวัล นี่ ชุบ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  แล้ว เธอถือไม้เท้ายังไงอ่ะ อ๋อ เธอถืออย่างนี้ เธอถืออย่างนี้ใช่ปะ เออ เออ เธอถือไม้เท้าแบบนี้ เธอถอดหมวกได้ไหม เธอถอดหมวกไม่ได้ โอเคนะคะ นี่ก็คือสองตัวการ์ตูนที่เราคีบได้ในวันนี้นะคะ ก็มีอุซุย แล้วก็มีไอตัวแมวสักยันต์นี้เนาะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ อยากได้ก็พิมพ์คำว่าอยากได้นะคะ อยากได้อุซุย หรืออยากได้ไอตัวแมวน้อยนี้นะคะ อ่า เราจะจับฉลากรายชื่อผู้โชคดีวันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย